สวัสดีจ้า คลิปนี้บอกเลยว่าแจกสูตรทำเกี๊ยวขายค่ะ กับเมนูเกี๊ยวกุ้งหมูสับไส้แน่น ที่เดียนอัดไส้จนแน่นกรุบนำมาแบ่งปันลูกเพจกันจ้ะ เดียนเห็นเขาทำขายกันแล้วคืออยากกลับไปทานมาก เพราะว่าอร่อยสุดๆ แต่ไม่มีโอกาสเลย เดียนเลยขุดสูตรมาทำเองจ้ะ ปรากฏว่าอร่อยเหาะเวอร์เพื่อความครบสูตรเดียนเลยมาแจกน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มกับเกี๊ยวด้วย โอ้โห ไม่ไหวและน้ำลายไหลเราไปเริ่มจดสูตรกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม กุ้งจ้ะ กุ้งนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยปอกเปลือกออก จากนั้นนำมาบั้งเบาๆส่วนท้องกุ้ง ขั้นตอนนี้จะทำให้เราสามารถยืดกุ้งให้ตัวตรงได้นั่นเองจ้ะ มาต่อที่การผสมไส้หมู ขั้นตอนนี้ใส่หมูบดลงภาชนะ ตามด้วยหมูบดติดมัน น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา ไข่ไก่ เดียนใส่2ฟองจุกๆ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย เดียนใส่น้ำมันงาในขั้นตอนนี้เพื่อให้หมูหอมงานั่นเองจ้ะ เมื่อเข้ากันดีเราเตรียมไปห่อกัน ขั้นตอนการห่อเกี๊ยว เตรียมแป้งเกี๊ยว น้ำเปล่าและไส้ให้พร้อม แป้งเกี๊ยวไม่ต้องขูดแป้งออกนะจ๊ะ แตะน้ำเปล่าเบาๆตรงขอบเกี๊ยวได้เลย จากนั้นนำมาต่อกันอีกแผ่น จากนั้นตักไส้หมูปาดลงไปให้ทั่วเลยจ้า หนาๆหน่อยนะคะ เพื่อความปังไส้แน่นๆ จากนั้นแตะน้ำเปล่าลงบนขอบเกี๊ยวด้านล่าง เวลาม้วนจะได้ติดกันดี แล้วก็วางกุ้งลงไป แล้วก็ม้วนเกี๊ยวเข้าหากันได้เลยจ้ะ ทำไปจนครบได้เลยนะ เพลินๆค่ะ เสร็จแล้วเตรียมไปต้มกันค่ะ ขั้นตอนการต้ม ตั้งหม้อเทน้ำลงไปรอให้เดือด เมื่อเดือดดีแล้วใส่เกี๊ยวค่ะ เปิดไฟกลางต้มไปเรื่อยๆให้เกี๊ยวสุก เวลาเช็คก็สามารถตักเกี๊ยวขึ้นมาหั่นดูไส้ด้านในนะจ๊ะ เพราะว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าจะสังเกตยากนั่นเอง ถ้าสุกแล้วก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำรอไว้ได้เลย ระหว่างรอเรามาทำน้ำจิ้มรสแซ่บกัน ใส่กระเทียมลงโถปั่น ตามด้วยพริกขี้หนู เกลือ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำกระเทียมดอง จากนั้นปิดฝาแล้วก็ปั่นส่วนผสมให้ละเอียด เมื่อละเอียดดีแล้วก็เสร็จแล้วจ้ะน้ำจิ้ม ไปจัดเสิร์ฟกันเลย พร้อมจอยแล้วจ้าเมนูเกี๊ยวกุ้งหมูสับไส้แน่น โรยกระเทียมนิดหน่อยเวลากินจะได้หอมกระเทียมเบาๆตัดเลี่ยนดีค่ะ ก่อนทานจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บไปด้วย โอ้ยฟินไม่ไหวเต็มคำและแซ่บเวอร์ทำตามเดียนได้เลยนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจับยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า